เสียงมึงหล่อมากเลยเสียงไอ้ดาบ อืมอืม
อุ๊ย เออ ขอบคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนผู้หญิงมาดูนี่น่าจะชมเยอะ
เสียง
ดีดีมากดีมาก
เสียง
ดีมากล่อคนล่อคนดูผู้หญิงมาให้ดีมาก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 
เสียงคนเร้าใจเลยครับ
แบบเสียงขาวอ่ะเสียงขาวอ่ะฮัฟฟู
เดี๋ยวก่อน
คิดดูวัยกูยังรู้จักฮัฟฟูอ่ะ
ลุงเอ็มใส่กระโปรงผู้หญิงอ่ะ ดูลุงเอ็มใส่ชุดผู้หญิง
ใคร นะเดี๋ยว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 
ลุงเอ็มใส่กับ
ลุงเอ็มว่า ลุงใส่กระโปรง
กูใส่กระโปรงได้ไงวะ เดี๋ยว เอ้ย กูใส่ได้ไงวะเดี๋ยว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 มันต้องเกิดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง อ้าวกูใส่กระโปรงแล้วเนี่ยกูเป็นตุ๊ด ไว้ไม่ตุ๊ดเฉยเลยกู
เท่อีกแบบหนึ่ง
กูเป็น แอล จี บี ที คิว เฉยเลยไม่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  ไป คิดดูกูเล่นมาเดือนหนึ่งกูยังไม่ได้อะไร <laughs> ไอเทมเหี้ยอะไร เอาตุ๊กตาไปเอาไว้เอาไว้เอาไว้เผื่อเขาติดต่อมา What the fuck
มาทำเป็นไปได้
มันมีประโยชน์เปล่าวะเนี่ยไม่น่าจะมีประโยชน์มั้ง
ก็เอาไว้สองทางได้ครับคือถ้าถ้าเล่นในระดับสูงก็คือก่อนก่อนขึ้นเขาอะเราต้องดูก่อนว่าทางไหนมันไปได้กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่าโอเคโอเคมีสามคนก็ถือว่าของดีอยู่อยู่
เอ้ยแต่จริงๆมองปะตาเปล่าผมก็ได้แล้วแหละ
อ้าว
<laughs> มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น
ตกลงว่า อ้าวไอ้ ตกลงกูอ้าวโอเคทิ้งแม่งแล้ว
ข้างบนครับข้างบน
โอ้โหไปเร็วมากไปเร็วมาก
อุ้ย อุ้ย อุ้ยสไปเดอร์แมน
speedrun เรื่องไงวะน่ะ
<laughs> หมอกมันมานะครับถ้าถ้าช้าเดี๋ยวโดนหมอกกิน
อ๋อ เอ้ยเอ็มอ๋ออ๋ออ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไม่ถึง
ผมดึงอยู่ผมดึงอยู่
ไป
เอ้าติดอะไรอ่ะ
โอ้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าทำไมมันสั่นน่ะ
สั่นดิโอ้ย
มันสะพานหัก
กูกำลังจะพูดเลย
สะพานมันหักได้ครับถ้าจะอยู่เยอะเกิน
กูกำลังจะ กูกำลังจะพูดเลยว่ามันมันล่วงได้กูเคยล่วง ดีที่มึงเดินกลับมาก่อน
เกือบ เกือบนะดีนะเดินกลับก่อนนะ
ถือว่ามีไหวพริบถือว่าโอ้โหตรงนี้เนี่ยอ๋อ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหดาวไม่พามาแต่ที่โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออทำง่ายนะครับแต่โอ้
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
จะได้จะได้
กระโดดกระโดดมากระโดดมากระโดดมา
เอ้ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอช้ารอช้ารอช้าเดิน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 เออเออ เออเออเออ
ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุงเอ็มใจเย็นผมหย่อนเชือกไปอยู่
เออ เออเออ นี่กระดาษแรก ที่กระดาษแรกอะเนี่ย เยี่ย
ไม่เป็นไรเราผ่านแน่นอน อันนี้มันแค่วอร์มไง
ผ่านชิว
อ๋อนี่ warm นี่ warm
หิวไหมครับเดี๋ยวผมผมปอกมะพร้าว
เรียบร้อยแล้วได้ละเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ โอ้โห
ๆ ตรงนี้ครับ
มึงขยัน
ทำไม <unintelligible>
มึงขยันหาทางไปเนาะโอ้ย โหเสียชิบหาย
ง่ายสุดแล้วครับเนี่ยผมผมวิ่ง
ของเยอะมาก
<chuckles>
เดี๋ยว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 นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
อ้าว
เออ เรียบร้อยมึงไปเถอะ
ตกไกลไหมครับ?
ไม่ต้องไปเถอะ
อ้าว
ไปเถอะ ไปละ
ไม่ถ้าตกไกลผมแบก ผมแบกได้
เย้
เออเข้าไปแล้ว
ผมแนะนำให้เปิด เปิด เปิดอ่านไอ้ม้วนกระดาษนี้ได้ครับ มันจะได้ achievement แว่นตาที่ผมใส่อะ
ไม่กล่องข้าว อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ลูกอม
ลงอมพิเศษ
เผา เผาก่อนกินได้นะ มัน มันจะได้เยอะขึ้น
ไม่เอาใส่กระเป๋าไงครับเนี่ย
ก็ ก็เป็น Stamina
ลุงลุงเอ็มผมผมมีผมมีคนนึงที่จะเล่นด้วยแล้ว
ใครวะ
ผมไปเจอในกลุ่มมาเขา เขาผม add ไปเขารับเฉยเขามาเล่นด้วย
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวดึงมาดิ
งั้น งั้นเชิญเลยครับ เขาจะได้เกิดตรงนี้ด้วย
เออมามา
เอาเชิญเชิญไปแล้วครับเชิญเชิญไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาหรือเปล่า
เอ้า
แต่แต่โปรไฟล์เหมือนเหมือนผู้หญิงอยู่นะครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อนี่คืออ๋ออ๋อนี่คือจุดประสงค์โอเค ถือว่าจะได้ ทำงานดีทำงานดีทำงานดีเอาเอาไปแล้วไปเอาเอาไปสิบเอาไปสิบเอาไปสิบ เยี่ยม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 
อันนี้คือ